ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki คุณผู้ฟังเคยสังเกตสายน้ำไหมคะ น้ำไม่เคยมีรูปร่างที่ตายตัว เมื่อมันอยู่ในแก้ว มันก็เป็นรูปแก้ว เมื่ออยู่ในแม่น้ำ มันก็ไหลคดเคี้ยวไปตามทาง น้ำไม่เคยต่อต้าน แต่กลับปรับตัวเข้ากับทุกสิ่ง ชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะ สิ่งเดียวที่แน่นอนคือความไม่แน่นอน และทักษะที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้เราผ่านทุกสถานการณ์ไปได้อย่างสง่างาม ก็คือการปรับตัวค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงวิธีฝึกฝนให้ตัวเองเป็นเหมือนสายน้ำที่พร้อมจะไหลผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างสวยงามกันค่ะ วิธีแรก ฝึกยอมรับความจริงตรงหน้าค่ะ เมื่อมีอะไรไม่เป็นไปตามแผน สิ่งแรกที่ต้องทำคือ หายใจเข้าลึกๆ แล้วยอมรับกับตัวเองว่า โอเค สถานการณ์ตอนนี้เป็นแบบนี้ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่เป็นการหยุดเสียพลังงานไปกับการต่อต้านความจริง เพื่อที่เราจะมีสติในการก้าวต่อไป วิธีที่ 2 ถามว่า แล้วจะไปต่ออย่างไร หลังจากยอมรับแล้ว ให้เปลี่ยนโฟกัสทันทีค่ะ ถามตัวเองด้วยคำถามที่ทรงพลังว่า จากตรงนี้ เราทำอะไรได้บ้าง คำถามนี้จะเปลี่ยนเราจากเหยื่อของสถานการณ์ ให้กลายเป็นผู้สร้างเส้นทางใหม่ขึ้นมาทันทีค่ะ และวิธีสุดท้าย ลองมองหาข้อดีที่ซ่อนอยู่ค่ะ ในทุกการเปลี่ยนแปลง มักจะมีของขวัญเล็กๆ ซ่อนอยู่เสมอ การประชุมที่ถูกยกเลิก อาจจะมอบเวลาทำงานเงียบๆ ให้เรา1 ชั่วโมง แผนที่ผิดพลาด อาจจะนำเราไปสู่การค้นพบใหม่ๆ ที่ดีกว่า ลองฝึกมองหาแง่ดีที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ดูนะคะ การปรับตัวก็เหมือนการเป็นสายน้ำค่ะ อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ ยืดหยุ่นแต่มีเป้าหมายที่ชัดเจนคือการไหลไปสู่ทะเล เราอาจจะควบคุมลมฟ้าอากาศในชีวิตไม่ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะปรับใบเรือ และสนุกไปกับการเดินทางได้เสมอค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณค่ะ